นี่นะคะ แม่ซื้อกระเป๋า Chanel ใบใหม่มา นี่ เปิดกล่องมา เป็นไงคะ นี่ ใบ อุ้ย ใบใหม่เห็นไหม หนังคาเวียร์อย่างนี้ หนังแบบนี้เขาเรียกหนังคาเวียร์นะ นี่ โอ้โห สวยงามนะ ใบเนี้ยแสนสี่ สวยไหมคะป๊า
สวยค่ะ
นี่นะ โอ้โห สวยงาม เย็บอย่างดีเลย เชื่อกันไหมคะว่าแสนสี่ ป๊าเชื่อไหมป๊าเห็นแล้วป๊าเชื่อไหม
เชื่อค่ะเชื่อค่ะ เชื่อ
เชื่อเหรอป๊าดูไม่เป็นใช่ไหม
อืม อืม
อันนี้สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท
ฮะ
สี่ร้อยบาท
มันมันถูกนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่า Chanel จริงเขาไม่เอาสายห่อพลาสติกแบบนี้ เดี๋ยวออกก่อน Chanel จริงเขาไม่เอาห่อสายห่อพลาสติกแบบนี้ค่ะ โอ้โห ดูสิ พลาสติกติดเข้าไปในสาย สี่ร้อยบาทจริงๆ
เฮ้ยมันเหมือนอ่ะ
ใช่ นี่มีการ์ดให้ด้วย มีการ์ดให้ด้วยอ่ะ คือ Chanel จริงอ่ะ มันจะมีการ์ดแล้วมีแบบ serial number ของเขาอยู่อ่ะ เนี่ย แต่จริงๆแล้วใบ อันนี้ใบจริง อันนี้ใบจริงนะคะ
อันนี้กี่ร้อย
อันเนี้ย อันนี้แสนสี่สิ อันเนี้ย อันนี้แสนสี่สิคะ แสนสามหรือแสนสี่แม่ก็ลืมละ
แตกต่างยังไงคะ
มันต่างกันยังไงหรอ จริงๆแล้วเราถ้าเราดูก็จะเห็นนะคะว่าตะขงตะเข็บเนี่ยมันดีกว่า ดูอันนี้ดิ ตะเข็บมันจะปูดๆเห็นไหม เนี่ยปูดๆ ดมดูก็เหม็นเหม็นเหม็นสียังไงไม่รู้อ่ะ
แต่นั้นมันคาเวียร์ไงแกไม่ต้องเอาคาเวียร์มาเทียบเลยฮะ
คาเวียร์มันขี้เกียจหยิบมันอยู่ข้างบนอ่ะ อ่ะ นี่เอาของแท้มาให้เทียบนะคะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะป๊า แสน
ไม่รู้แต่แคมันซื้อหลายปีแล้วราคามันยังถูกอยู่
แสนสี่อะไรเงี้ยเออจำไม่ได้ละ เออ ซื้อที่ ซื้อที่อิตาลีนะ ก็เนี่ย อันนี้ อันนี้จริง อันนี้ปลอมแต่ก็มันเทียบกันไม่
โอ้โห เพราะของปลอมสวยกว่า เพราะของจริงอันนี้มันทองไปละมุนอันนี้มันแบบว่า
<laughs> อันนี้มันอาจจะแป๊บเดียวลอกนะ มัน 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 เดี๋ยว มันจะแป๊บเดียวลอกหรือเปล่า จริงเหรอ แล้วข้างในอ่ะ ดูข้างใน เนี่ย ข้างในมันจะเป็นสีนี้เห็นไหม แล้วเขาก็จะมีบัตรการ์ดแบบนี้เหมือนกันเนี่ย เนี่ย การ์ด การ์ดเพื่อที่ว่าเป็น serial number ว่าเป็นของแท้ อันนี้มันก็มีอ่ะ มันมีการ์ดมาให้ การ์ดหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเทียบการสิเทียบการสิ
ดูดิ เดี๋ยวจะงงว่าไหนเป็นของอันไหนนะเนี่ย โอ้ย การ์ดเหมือนกันเป๊ะมากเลยอ่ะ
เออ
คือมองเผินๆไม่รู้นะ
มันก๊อปเกรดเอแล้ว
โอ้โซ่
สวยกว่าอีก
โซ่ใช้ไม่ได้ป้าดูดิ อันนี้อยู่ดีๆก็ อยู่ดีๆก็ไม่มีหนังอ่ะ เด็กอะดูไม่ออกหรอก นะ
อันนี้จะมาทำอะไรไม่บอกเลย
อ๋อ คือเอามาแกล้งพิมพ์ โอ้ย จะเอามาทำอะไรมา คือป๊าจะเอามาแกล้งเด็กว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวเราจะเอาที่ที่ที่เราไปอ่ะมันเป็นโรงแรมแบบไฮโซหรูหราใช่ป่ะ เป็นโรงแรมแบบว่าห้าดาว luxury อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะแกล้งว่าอ่ะพิมพ์ เรามาโรงแรมหรูๆ เราต้องแต่งตัวหรูๆหน่อย แบบว่าใส่ชุดสวยๆ เดี๋ยวเราจะเตรียมชุดด้วยนะ เดี๋ยวเราจะบอกให้เขาเลือกชุด เนี่ยแล้วเดี๋ยวแม่ซื้อ Chanel มาใบใหม่นะ เดี๋ยวหนูอ่ะเอาไป ใส่ถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยถ่ายรูปมันจะได้ดูแบบให้เกียรติโรงแรมเขาอะไรอย่างเงี้ยไปถ่ายรูปตรงใกล้ๆสระว่ายน้ำแล้วให้เขาก็คงจะไปวางแล้วก็บอกเอาพิมพ์วางกระเป๋าก็เอามาโพสเอาไปวางแล้วเราจะแกล้งเอาอันเนี้ยตกน้ำ
แต่เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานก่อนว่าจะแก้ไงดี
ว่าทำไงที่คิดเอาไว้ที่ป๊าคิดเอาไว้ไม่ใช่แม่นะตกน้ำแล้วบอกว่าพิมพ์ Chanel แม่ตกน้ำ Chanel แม่ตกน้ำอย่างงี้ไม่ใช่ Chanel Chanel แม่ตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะดูซิว่าเขาจะทำยังไง
มันตกน้ำไม่ได้ในกระเป๋า
ไม่ได้
ทำไมครับ
ห้ามเปียกน้ำไม่จะพังเลยพังเลยห้ามเปียกน้ำเด็ดขาด
อ้าวนี่ของแท้ใช่ไหม
เออของแท้ห้ามเปียกน้ำ
เดี๋ยวมาดูถ้าของปลอมเปียกน้ำได้นะแคมูล
ของปลอมเก่งกว่า
อืม
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เลยค่ะอ้าวสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะทำไมคะ
<laughs> วันนี้แม่กับป๊าเนี่ยไปข้างนอกมารู้ไหมไปไหนมา
ไปตัดผมไหมคะ
เออใช่ไปตัดผมแล้วก็ไปนี่ด้วยนี่แม่ซื้อกระเป๋ามาใหม่
ชาแนล ฮะกระเป๋าใหม่เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเบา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 เปิดเบาเบา
ขอดูหน่อย ของใหม่ชาแนลเหรอคะ
ใช่ ไงสวยเปล่า
โอ้ ย นี่สวย
เบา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 ลูกเบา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 
สวยมากสวยมากค่ะ
ใบใหม่นี่นี่แสนกว่านะจ๊ะแสนกว่านะจ๊ะ
จริงเหรอคะแต่เหมือนใบเดิมที่เคมูลเคยมีแล้วเลยค่ะ
อันนั้นมันใหญ่กว่านี้ใบไหนส่วนใบที่เล็กเท่านี้มันจะเป็นสีครีมไงมันเป็นสีแบบว่าสีน้ำตาลครีมครีมอันนี้มันสีดำแล้วหนังมันคนละแบบเห็นไหมนี่เรียกว่าหนังคาเวียร์
จริงเหรอคะ เหรอคะ เหรอคะ
เป็นไงสวยไหมสวยไหมนี่แม่ใส่ให้ดู
อุ้ยสวยเฮ้ยเด็กจิ๋วขอลองได้ไหมคะขอลองได้ไหมคะ
ชอบป่ะ อุ๊ย เบาๆนะลูกนี่นี่เบาๆเบาๆเลยค่ะเบาๆเลยค่ะแหม
เดี๋ยวก่อนนะคะมันสามารถปรับให้มันแบบว่าสั้นๆแล้วแบบถืออย่างนี้ได้ไหมคะแบบนี้ค่ะ
ปรับให้สั้นๆเหรอ
แล้วมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ได้มั้งลูกนี่เวลาปรับสั้นเขาจะทำอย่างนี้ พันอย่างนี้
โห
อะไรคะใช่ไหม
เออดูใหม่ค่ะดูใหม่เฮ้ย
เอ๊ะ ปรับยังไงอ่ะพัน
พันพันพันให้มัน balance กัน
เฮ้ยยังมีบัตร Chanel อยู่เลยค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ก็มีที่ซื้อมาใหม่จริงๆ
แปลว่าแปลว่าซื้อใหม่แปลว่าซื้อใหม่
เออใช่พันเนี้ย
ถูกแล้วถูกแล้วแบบนี้อ่ะ อ่ะปิดยังไงคะเนี่ยอ่ะนี่ไงอ่ะสั้นยังเฮ้ยพอดีเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมาะกับจิ๋วเลยอ่ะ
จริงเหรอ
สวยค่ะสวยสวยสวยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะให้เด็กจิ๋วใส่
ไม่ใช่แม่ทรายพอดีว่าเนี่ยเดี๋ยวที่เราจะไปเที่ยวภูเก็ตอ่ะที่นาคาเขาจะเป็นรีสอร์ทแบบ
อ่า
Luxury Hotel ใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะต้องเลือกชุด
ค่ะ ค่ะ
เอ่อให้มันแบบว่าแต่งตรงแต่งตัวให้
สมฐานะหน่อย
ให้เข้าให้เกียรติโรงแรมเขานิดนึง
ให้เกียรติโรงแรมก็ใส่ชุดนี้ไปเลยค่ะ
ใช่ไม่ใช่แบบว่าเสื้อยืดขาสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแม่ก็เลยแบบปกติแม่ก็สะพายย่ามสะพายอะไรไปครั้งนี้แม่ก็เลยว่าจะสะพายกระเป๋าแบบว่าให้เกียรติโรงแรมนิดนึงอะไรแบบนี้ไป
เหรอคะ
นี่แล้วมาเลือกชุดกันชุดที่จะเอาไปใส่อ่ะก็
ไม่มันตุ๊กแกนะ ทำไมไม่เอาไปอ่ะ เอามัดย้อมได้กัน
ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะคะ ของ The Naka Island Resort and Spa อ่า เมื่อกี้เนี้ยเราเข้ามาแล้วก็รีวิวห้องอะไรเรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะ แม่ก็มาเปลี่ยนชุดนี่ไง เมื่อกี้ ถ้าเกิดใครอยากดู เอ่อ รีวิวห้องแบบรีวิวโรงแรมอะไรสวยๆ ก็ไปดูได้ที่ช่องเด็กจิ๋ว Small World นะ อันนั้นจะรีวิวแบบดีๆ แต่ว่าอันนี้จะเป็นคลิปแกล้งก่อนนะคะ ก็คือแม่เปลี่ยนชุดแล้ว แล้วก็จะบอกน้องพิมพ์ว่าเนี่ยเราว่าใส่ชุดสวยๆมาจะมาถ่ายรูปคู่กับโรงแรมสวยๆ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายริมสระว่ายน้ำ แล้วก็เอากระเป๋าไปด้วยกระเป๋า Chanel นี่นะ แล้วเดี๋ยวจะหลอกให้พิมพ์ถือ แล้วก็ให้เขาเผลอทำตกน้ำ แล้วแม่ก็จะว่าโวยวาย แล้วดูสิว่าเขาจะทำหน้ายังไง ถ้าเขาทำ Chanel ใบละสี่ร้อยตกน้ำ ไม่ใช่ใบละแสนตกน้ำ <laughs> ทำไรลูก
ค่ะ
เล่นผ้าม่าน
สวัสดี
นี่ไปถ่ายรูปข้างนอกก่อนเร็วกำลังนี่แม่ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันปะ
ค่ะ
เอาไปเอา
ต่อไปเป็นการรีวิวการถ่ายรูป
รีวิวการถ่ายรูปริมสระว่ายน้ำค่ะ
ที่ถูกต้องต้องทำไงบ้างคะ
ฮะโพสท่า
แล้วก็คือก่อนอื่นก็ไปโพสท่าสวยๆกันค่ะ
อุ้ยแล้วแม่ว่าชุดมันดูโล่งๆไปอ่ะ ไม่ได้มีอะไรมาติดสะพายอะไรเลยเหรอ อ่ะ อันนี้นี่นี่นี่
ไม่เอาค่ะมันแพงเลยเดี๋ยวทำพัง
ไม่พัง นี่ก็ก็สะพายไว้เพราะว่ามันมันจะได้ดูมีอะไร เพราะตอนนี้ชุดมันสีดำโล่งๆ เดี๋ยวทำยาวๆอ่ะ
แต่นี่มันก็สีดำเหมือนกันนะคะ
ไม่ มันจะมีสายมีเสยอะไรแวบวับ
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวหนูทำพังค่ะแม่
ไม่พัง หนูโตขนาดนี้จะทำพังให้มันรู้ ไม่ใช่เด็กสามขวบนะ
แม่ผิดปกติอะค่ะ
อะไร
ปกติเด็กจิ๋วขอถือแค่มันไม่ให้ถือด้วยซ้ำนะคะทำไมตอนนี้ถือให้ถือ
มา ถ่ายรูปถ่าย
เออใช่ปกติแคมูลห่วงมากใช่ไหม
เออนั่นสิคะ
แม่เห็นว่าเขาโตแล้วไงเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะค่ะดีๆค่ะอ่ะยืนน้องสาวโพสสวยๆหนึ่งสองสาม
เปิดกระเป๋าด้วยกระเป๋าไว้ข้างหน้ากระเป๋าไว้ข้างหน้า
เอออ่ะหนึ่งสองอ่ะโอ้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 อ่ะค่ะอ่ะอ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะขยับมาทางนี้หน่อยขยับมาทางนี้หน่อย
เดี๋ยวมันตกนะคะ
อ่าอ๋อแม่ว่ามันต้องเห็นเป็น infinite แล้วเป็นทะเล
นี่ต้องมาเดินบนนี้เดินบนนี้
เออไปยืนไปยืนแบบป้าน่ะยืนอ้อมไป
ไม่เอาดูกระเป๋ามันตกนะคะ
มันจะตกได้ยังไง ถ้าหนูมันตกหนูก็ตกด้วยเพราะมันแขวนอยู่กับตัวหนู
เออนั่นสิคะ
อ่ะเดินมาตรงนี้ตรงนี้ หนูก็ระวังกระเป๋าให้แม่หน่อยละกัน เพราะว่าหนูโตแล้วหนูต้องรู้จักระวังแล้วล่ะ
ค่ะ
แม่ว่าสะพายมันดูเรียบไปหนูถือเอาถือมันถืออย่างนี้ดีไหมอย่างนี้
ถือแบบนี้คุณนายใช่ไหมคุณนาย
เออถืออย่างนี้
เก๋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 
แบบถ่ายแบบอะถ่ายแบบ อ่าโอเค อ่ะถ่ายแบบ อ่ะแกว่งด้วยแกว่งด้วยหนึ่งสองสามเออเออเออสวยสวยสายกำลังสวยเลยค่ะหนึ่งสองสาม
พอเลยค่ะเดี๋ยวมันพังค่ะ
ฮะ
จะแกว่งไปแกว่งมาทำไมคะ
ถ่ายตรงไหนดีอะป้าป้าช่วยคิดสิป้า
อ่าทางไหนอ่ะไปแล้วแต่แคมูล
ให้ป้ามา ฮะ
แล้วแต่แคมูลทำท่ากระโดดน้ำ
ไม่ใช่แล้วเอายังไงดีเอามาตรงนี้มาตรงนี้เอามายืนตรงป้านี่เดี๋ยวแม่ถ่ายลงไปเห็นทะเลตรงนี้แม่ยืนบนนี้หนึ่งสองสามเออ
ทำท่ากระโดด
เออคือว่า
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยว
เออคือว่า
เดี๋ยว
อะไรคะ
เดี๋ยว
อะไรคะ
กระเป๋าไม่
อุ้ยมาทุกคน
รักษากระเป๋ายิ่งชีพดีมากลูก
ทำไมคะ
ถึงแม้ป๊าจะแกล้ง
เดี๋ยวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่พี่จิ๋วมันเป็นสัญชาตญาณอยู่ดีๆหนูก็ยอมไปเลยอะ
เขากลัวกระเป๋าเรือนแสนของแม่เนี่ยตกน้ำเขาก็เลยยอมสละชีพปล่อยตัวลงไปแล้วเอากระเป๋าเขวี้ยงกลับมา
เฮ้ย
มันไม่รู้ตัวจริงๆ
มัน มันเหมือนเขาส่งให้ป้าหน่อยหรือไงมัน
แล้วมันห้อยอยู่อย่างเงี้ย
ป้าแกล้ง
ป้าเธอผลักลูกทำไมเนี่ยฮะเธอแกล้งลูกเหรอ
ถ้ากระเป๋ามันตกทำไงคะ
ไม่รู้ เออ
เออใช่
อ้าว
เออขอโทษ
หัวเราะทำไมคะ
กระเป๋าตกตกไง
ฮะ
เออ
อะไรคะ
อะไร
อยู่ดีผลักทำไมคะ
ก็ผลักทุกโรงแรมโรงแรมที่เราก็ผลัก
ป้า ป้าไปผลักเขาทำไมเนี่ย
เออจริงด้วยค่ะ
แต่ว่าอยากจะผลักแบบว่ามีกระเป๋าอยู่ด้วยไงอ๋อ เอ้ย เดี๋ยว มันขึ้นมาเร็วจังอะ หุย เดี๋ยว มันขึ้นมาเร็วจังอะ
ดูไม่ทัน
อะไรอะ
แม่ replay
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ป้าอยู่ดีๆก็เคลี้ยงกระเป๋า Chanel แม่ตกลงไปแล้วพิมพ์ก็กระโดดเคลี้ยงขึ้น
แล้วแสนสี่มันพังไหมแคมูล
ตายแล้วตายแล้วพิมพ์
บ้าบ้าทำมานี้ทำไมคะ
น้ำเข้าไปเต็มเลยอ่ะทำไมป้าทำแบบเนี้ย
บ้ารู้เลยกระเป๋าปลอมแน่นอน
ทำไม
ป้ากับไข่มุนวางแผน
เป่าจริงแสน
รู้เลย
ไม่เชื่อ
สี่
ไม่
ไม่เชื่อ
กระเป๋าไม่ปลอมกระเป๋าจริงแต่แต่ว่าไม่ได้แสนสี่แค่นั้นเอง
ไม่เชื่อค่ะ
กระเป๋าจริงใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงมันเหมือน Chanel ไหมล่ะ เหมือนไหม
มันไม่เหมือนเท่าไหร่ก็เหมือนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น Chanel จริงป้าไม่โยนลงน้ำหรอกค่ะ
โอ๊ยไปเร็วเร็วเร็วเก็บมา
ไม่
รีเพย์แบบเมื่อกี้กระเป๋าตกน้ำ
เอาไปเขาโยนขึ้นมาเร็วจังไง เมื่อกี้มันเขาโยนขึ้นมาเร็วจังไง
เขาลงไป ตรงตำแหน่งแล้วเคลี้ยงขึ้นมาเลยไง
ดูไม่ทันเลยอะ
ป้าป้าแกล้งเด็กอยู่แน่นอนค่ะ
คือครั้งแรกหนูตกใจจริงใช่ไหมกระเป๋าตกแล้วหนูก็เลยลงไปพลุดเลยแต่ตอนหลังเริ่มคิดได้ว่า
ใช่ค่ะ มันไม่น่าใช่
ถ้าของจริงป๊าคงไม่เคลี้ยงแน่นอน
ค่ะ
เออเขาก็คิดได้ก็คืออ่ะ
โอ้ ย
ป๊ากับแม่จะหลอกหนูนั่นแหละให้หนูทำกระเป๋าตกแล้วแม่ก็จะด่าหนูว่าหนูไม่ระวัง
โดยการที่ป้าผลักหนูเนี่ยนะคะ นั่นเป็นความผิด
ก็มันไม่ยอมตกสักทีป้าเขาก็เลยผลัก แต่ว่าเผอิญแผนมันผิดแผนตรงที่ว่าพอผลักอ่ะแทนที่เขาสะพายอยู่อ่ะเขาดันเคลี้ยงกระเป๋ามาใส่มือป้า
แล้วมัน โอ้เกี่ยวมือไปไงไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะเนี่ยอยู่งี้เลยอ่ะ
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่า แผนแตกก็เลยเคลี้ยงลงไปอีกป้าเลยไม่รู้จะทำไงป้าเลยเคลี้ยงลงไป ทุเรศมากทุเรศมากป้า อ่ะสรุปว่ามันเป็นใช่ของจริงนะแล้วก็
มันเป็นกระเป๋าจริงแต่ว่าสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อ Chanel
นะคะกระเป๋านี้คือมันเป็นมือสองเหรอคะหรือ
ไม่ใช่มือสิบของจริงมือสิบยังไม่ได้สี่ร้อยเลยลูกเอออันนี้มันไม่ใช่ของจริงค่ะเป็นของปลอมนะอ่าแล้วก็งั้นก็แกล้งน้องพิมพ์ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ตอนแรกตกใจไหมอ่ะ
ตอนแรกก็ตกใจดิคะ
เขาจะเก็บไปแกล้งคนอื่นเก็บไปแกล้งคนอื่น
เก็บไว้แกล้งคนอื่นนะเดี๋ยว
อืม
อ๋อเกี่ยวกับเก้ง
อย่างก่อนอื่นเอาไปตากแดดก่อนนะ
อืม
จะพังไหมเนี่ยสีเถอจะหลุดลอกไหม
แปลว่าของจริงอ่ะก็น่าจะพังแต่ของปลอมไม่พัง
ไม่พังของจริงห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลยนะกระเด็นมาก็ไม่ได้นะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นหนังแบบว่าพลาสติกอ่ะพลาสติกโดนน้ำได้
หนังพลาสติก อ๋อโอเค
โอเค
เดี๋ยวก่อน
ป้าคะ
อะไรคะ
ชุดหนูด้วยค่ะเปียกซอกขนาดนี้ค่ะ
เขาอุตส่าห์ใส่ชุดสวยมาดู
โธ่เอ้ยแผนแตกมาจิ๋ว
อ๋อไปไปไปอ่ะ
เฮ้ยกล้องกล้องกล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีกล้องมีกล้องมีกล้องอันนี้
อันนี้แสนสี่ของจริง
อันนี้กล้องจริงกล้องจริงแสนจริงของจริงอย่าอย่า
เฮ้ย
น้ำมันติดขังอยู่ข้างใน
ขนาด
นี่
แล้วการ์ดการ์ดการ์ด
เนี่ยการ์ดเกิดอะไรไม่รู้
การ์ดเจ๊งไหม
การ์ดไม่เจ๊งมันเป็นพลาสติกนี่ถ้าเกิดของจริงตกไปนี่นะชีวิตนะทำไงแสนสี่ไม่โหร้องไห้เลยอ่ะดูดิอ๋อมีน้ำอยู่ในนี้อีกเดี๋ยวเนี่ยของปลอมดูมันเหมือนอุ้มน้ำได้ดีมาก เอาไปแทนขันได้เดี๋ยวเอาไปตากแดดก่อนนะคะตากแดดตากลม
ป๊าป๊าคะทำไงกับหนูเนี่ยคะป๊าป๊าคราวหน้าต้องชดใช้นะคะถ้าป๊าวางกล้องเมื่อไหร่นี่ค่ะโดนแน่
อาบน้ำเลยครับ <chuckles>